สวัสดีครับอ่าอันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพัทยานะครับที่ผมได้ไปเที่ยวมานะครับก็เดี๋ยวมีที่ไหนน่าสนใจก็เดี๋ยวเอ่อผมจะเล่า ทีละที่นะครับนะครับ ก็ที่แรกนะครับก็เป็นสถานที่เที่ยวครับเอ่อชื่อว่าพัทยาไดโนเสาร์คิงดอมนะครับ ครับเดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูครับ ครับเอ่อจุดนี้นะครับถ้าเกิดใครไปก็จะต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะครับเอ่อผู้ใหญ่ก็คนละสองร้อยนะครับ ครับอ่าพอถ้าเกิดซื้อตั๋วเสร็จนะครับก็จะได้เป็น wristband มานะครับ ไว้รัดที่ข้อแขนนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นภายในนะครับ เอ่อก็จะมีพนักงานนะครับแล้วก็มีไดโนเสาร์ให้พวกน้องๆเด็กๆขี่กันนะครับ ไดโนเสาร์นี้ตัวใหญ่มาก ครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับก็จะเป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กๆครับดูสวยดีนะครับ ครับก็จะขยับได้เอ่อเนี่ยฮะ ก็เอ่อ ที่เห็นดูนะครับก็จะเป็นไดโนเสาร์ตัวใหม่ๆเลยครับคือทำออกมาได้ดีมากนะครับเก็บรายละเอียดได้ดี ครับดูแล้วแบบมันไม่ไม่ใช่ของเก่าอะครับ อ๋อขอโทษครับ อันนี้ก็เป็นถัดมานะครับก็จะเป็นไดโนเสาร์อีกพันหนึ่ง ครับ ก็จะมีเสียงร้องด้วย อันนี้ก็โซนบริเวณเดียวกันนะครับ ก็จะทำเหมือนกับจัดอยู่ในป่านะครับ ไอ้วันที่ไปก็จะมีลมตลอดนะครับเย็นสบายครับแต่ว่าแดดค่อนข้างแรง วันที่ผมไปนะครับ ก็จะเป็นวันที่หนาวที่สุดในเดือนธันวาครับ นี่อันนี้ไอตัวนี้ตัวใหญ่ครับ สองตัวคู่กัน นี่อันนี้ก็เป็นให้เด็กเล่นครับ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่ง ถัดมาก็จะเป็นไดโนเสาร์กินพืชครับ เนี่ย อ่า มีเสียงด้วย อืม ถัดมาก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะมีสองเขา อ่า แล้วก็มีหนึ่งนอ อ่า เห็นป่ะกระพริบตา โยกหัว อ่า ฟัน เนี่ยฮะ ขยับได้ ไม่แน่ใจว่าพวกนี้มันมีเซ็นเซอร์หรือเปล่านะครับ แบบเดินไปเสร็จปุ๊บก็ให้ขยับเองอะไรเงี้ยฮะ ไม่ ไม่รู้ว่าทำงานยังไงเหมือนกัน ครับ นี่ขยับแขนได้ ขยับปากได้ ทำ ทำเหมือนอยู่นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นให้ชมอย่างนี้ตลอดทางเลย ตัวนี้ก็จะดูโหดๆหน่อยครับ เนี่ยครับ ทำเสมือนเลย เก็บรายละเอียดถือว่าดีมากนะครับ ก็ที่นี่ส่วนใหญ่นะครับที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นผู้ปกครองพาน้องๆหนูๆไปชมไดโนเสาร์นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ที่บินได้นะครับ นะครับ มีหลายตัวเลย อันนี้เดินมาได้ครึ่งทางแล้วครับ กำลังจะออกแล้วครับ ครับ มีขายน้ำขายขนมครับ อ่า อันนี้เป็นให้อาหารสัตว์ครับ เป็นหมูแคะครับ นะครับ เลี้ยงไว้หลายตัวครับ แล้วก็มีไก่ด้วย ครับ ก็น่ารักดี อันนี้นกกระจอก เท่หรือเปล่า อันนี้เป็นบ่อ บ่ออะไรไม่ทราบนะครับ ไม่เห็นเลี้ยงอะไร แต่น่าจะเลี้ยงเต่าอะครับ อันนี้จะออกแล้วครับ อืม ก็ก่อนออกนะครับ ก็จะบังคับเลยครับว่าให้เดินผ่าน เอ่อ จุดนี้ครับ ก็จะขายพวกของที่ระลึกครับ เป็นพวกของเล่นครับ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสี่ร้อย ครับ ก็ถือว่าไม่แพงครับ เหมาะสมราคาอยู่ครับ นะฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นที่แรกที่ไปมานะครับ เดี๋ยวแนะนำที่ถัดไปเลยนะครับ สำหรับที่ที่สองที่ไปนะครับ ก็อันนี้ชื่อว่า Lucas Restaurant นะครับ ก็เป็นร้านอาหารครับ แต่ว่า เอ่อ มีขายพวกเบเกอรี่ แล้วก็พวกน้ำด้วยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของอาหารนะครับ ก็ถือว่าน่าทาน ครับ ก็ที่ผมมาที่นี่นะครับ ก็จะถูกใจตรงบันไดเนี่ยครับ ที่มันวนขึ้นไปครับ ดูสวยดีครับ แล้วก็สีนี่คือเข้าไปดูใกล้ๆนี่คืออย่างสวยเลยครับ ครับ ทำออกมาได้ดีมาก อันนี้เป็นด้านหน้าร้านนะครับ ครับ ก็จะสามารถเดินขึ้นไปข้างบนได้ครับ นี่ อันนี้ จริงๆ เอ่อ วันที่ไปนะครับ เขาไม่ได้เปิดข้างบนนะครับ แต่อันเนี้ยผมขอเขาขึ้นไปถ่ายรูปครับ ครับ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าคนน้อยๆ เขาก็อาจจะไม่เปิดนะครับ ครับ แต่ เอ่อ อันนี้ผมขอขึ้นไปถ่ายรูปครับ เขาก็ยอมให้ ครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นพื้นที่ห้องอาหารด้านบนครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกห้องประชุมหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อันนี้เป็นภาพตรงทางขึ้นมาข้างบน อันนี้ก็เป็นพวกโต๊ะอะครับ ก็เรื่องของโต๊ะนะครับ ก็มีพอสมควรเลยครับ มีหลายโต๊ะอยู่ ครับ อันนี้เป็นด้านนอกร้านนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะแบบนี้ให้นั่งครับ แล้วก็มีเป็นพวกธรรมชาติน้ำตก มีเป็นปลาคาร์ฟ ก็ดูสวยดี อันนี้ด้านหน้าร้าน เนี่ยครับ ปลานี่หลายตัวมาก ไอ้ตัวเนี้ยตัวใหญ่สุด สีสวยครับ อืม เนี่ยอ้วนๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ที่นี่ถือว่าเดินทางง่ายนะครับ เพราะว่าติดถนนสุขุมวิทเลยครับ บรรยากาศดีครับ มีน้ำตก นี่ อันนี้ผมเดินเข้ามาข้างในละ เนี่ยฮะ ธรรมชาติดีครับ ถือว่าจัดสวนออกมาได้ดีนะครับ ชอบมาก อยากยกไปไว้ที่บ้าน <chuckles> ครับ เดี๋ยวให้ดูสถานที่ถัดไปเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นที่ที่สามที่ไปมานะครับ เอ่อ ที่นี่ก็ติดเส้นสุขุมวิทเหมือนกันนะครับ ชื่อว่านิทาน นิทาน เป็นคาเฟ่แล้วก็ขายอาหารด้วยครับ ก็บรรยากาศแบบจัดธีมแบบแบบพวกเทพนิยายนะครับ ก็ที่จอดรถก็เยอะพอสมควรเลยครับ คือเยอะเลยอะครับ แต่ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า เอ่อ เขากลัวว่าที่จอดเต็มหรือเปล่า มีคนจอดริมถนนเหมือนกันครับ ครับ อันนี้ก็เดินเข้ามาข้างในครับ อันนี้เป็นประตูทางเข้าหลักนะครับ ครับ เข้ามาก็จะเจอเป็นพวกเชลฟ์ขายของของฝากของที่ระลึกครับ ก็เพลินๆครับ ถ้าเกิดใครสนใจชอบชิ้นไหนก็เชิญซื้อหาได้ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของหน้าร้านนะครับ อืม เค้กก็น่ากินเหมือนกัน ก็ราคาชิ้นละร้อยหกสิบก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะ ร้อยหกสิบ ร้อยแปดสิบ ราคาจับต้องได้ครับ อันนี้ด้านในครับ ก็จะเป็นขายพวก เอ่อ กาแฟ แล้วก็เป็นพวกทำพวกคราฟต์เบียร์ครับด้วยครับ ด้านในก็จะโชว์เป็นโรงงานนะครับ นะฮะ เป็นที่กลั่น ก็ไอ้ตรง เนี่ยครับ มีเครื่องทำครับ โชว์ แต่ไม่เห็นมีคนมาทำนะครับ เนี่ยฮะ ครับ ก็จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่มาให้กดเบียร์ครับ อยากกินอันไหนก็กดครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็นบัตรเติมเงินนะครับ ครับ อันนี้ก็เดินออกมานอกร้านนะครับ ก็จะเป็นทำเหมือนน้ำตกเหมือนกันนะครับ อันนี้ด้านหน้าร้านเลยครับ เนี่ย ก็มีแค่นี้เลยครับด้านหน้า อันนี้เดินขึ้นมาชั้นสองนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของนิทานนะฮะก็เป็นจุดเด่นนะฮะแล้วก็เป็นเอ่อมีที่ให้นั่งตรงนี้ที่หนึ่งอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นอีกที่หนึ่ง เนี่ยครับ บรรยากาศดีนะครับวันที่ผมไปนี่เอ่อ เป็นวันเสาร์นะครับคนก็ค่อนข้างจะเยอะครับ เนี่ยครับ ข้างในนี้สวยเลยครับ อ่ารูปปั้นตัวนี้ผมชอบมากครับถ่ายรูปออกมาแล้วสวยเลยครับ เนี่ยครับที่ที่สาม แล้วก็เอ่อ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวนี้ก็เป็นปราสาทครับ คาเทโล ดีบิลาจิโอพัทยาครับอ่านผิดขออภัยด้วยครับ ก็ตรงนี้นะครับก็ขับมาทางวัดเขาชีจันทร์ครับก็ขับมาเรื่อยๆครับก็เห็นพระพุทธรูปครับที่เขาใหญ่ๆอะครับ ครับแล้วก็เข้ามาด้านในนะครับก็เอ่อ ก็บรรยากาศก็จะเป็นแบบแนวอิตาลีเลยครับร้านข้างทางก็จะจัดธีมเป็นแบบเดียวกันครับก็จะมีพวกร้าน เอ่อ อะไรนะ จำชื่อไม่ได้ครับ มุมมุมสักอย่าง ก็ที่ผมไปนะครับก็ไม่ได้ไปกินอาหารนะก็มาตรงคาเฟ่เนี่ยครับแล้วก็ถ่ายรูปเอา ครับอันนี้ด้านในคาเฟ่นะครับโซนคาเฟ่ก็จะเป็นอย่างนี้จัดธีมคริสต์มาสให้ถ่ายรูปได้ ครับ อ่าเดินเข้ามาข้างในครับก็จะเป็นพวกเบเกอรี่ฮะ อันนี้เปิดไม่รู้กี่โมงนะครับปิดปิดประมาณทุ่มหนึ่งครับ เอ่อลืมบอกไปครับอันนี้ที่ตรงนี้นะครับจะเสียค่าเข้าอยู่ที่ประมาณคนละสองร้อยครับแต่ว่าค่าเข้าสองร้อยเนี่ยจะเป็นตั๋วไปแลกซื้ออาหารได้ครับได้ทั้งโซนคาเฟ่แล้วก็โซนอาหารครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตรงหน้าคาเฟ่นะครับ ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ เดินไปหน่อยหนึ่ง พื้นก็สวยดีนะครับแต่ว่าผมว่าค่อนข้างจะเดินยากนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นอาหารที่ไปแลกมา อ่าอันนี้ก็จะเป็นปราสาทครับ สามารถไปรับประทานอาหารได้ครับแต่ว่าเอ่อ อาหารอิตาเลียนไม่ค่อยถูกจริตกับผมเท่าไรเลยไม่ได้ทาน ก็ตรงนี้มีบันไดขึ้นไปได้นะครับทำเป็นบันไดขึ้นไปแต่ว่าเอ่อพนักงานไม่ได้ให้ขึ้นนะครับ เห็นมีกั้นไว้อยู่ครับก็คือให้ไปขึ้นอีกด้านหนึ่งด้านหลัง ก็ที่มานะครับก็จะมานั่งเล่นตรงสวนตรงนี้ครับ เนี่ยครับตรงจุดแบบนี้ครับก็จะมีหลายๆหลายๆจุดเลยครับ อืม อ่ะก็จะเป็นให้นั่งได้ตรงนี้ แล้วก็เป็นที่เตรียมอาหารเป็นซิงค์ล้างจานครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นพวก เอ่อเตาผิงหรือยังไงเนี่ยแหละครับ ครับ อ่าที่จอดรถครับกว้างขวางครับ อากาศดีนะครับตอนที่ไปนี่อากาศจะเย็นๆนะครับคนก็จะนิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ ก็อยู่ถึงเย็นเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้ว อ่า เปิดไฟสวยอยู่นะครับ ร้านด้านบนก็จะมีเล่นดนตรีด้วยนะครับ เนี่ยครับเปิดไฟสวยเลยปราสาท ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับร้านอาหารครับ Catelo ครับ ก็เอ่อร้านตะกี้ไม่ได้กินครับแบบว่ามากินร้านริมผา ลาพินแทนครับเป็นร้านอาหารริมพัทยาครับตรงนี้จะอยู่ตรงใกล้ๆกับ ปาปายาบีชพัทยานะครับ อันนี้ก็เดินเข้าไป ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ประดับไฟสวยครับ อืม จุดตรงนี้จะเป็นจุดห้องน้ำนะครับ วันที่ไปคนก็ไม่ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ อันนี้ด้านข้าง เวลานั่งทานอาหารครับก็จะเป็นเหมือนกับเป็น เป็นหน้าผานะครับแล้วก็ลงไปขั้นๆๆครับ ครับ เดี๋ยวให้ดูอีกที เนี่ยครับก็บรรยากาศดีร้านอาหารก็เป็นขั้นๆๆนะครับอ่าแล้วก็ดูวิว ครับแต่ว่าเอ่อช่วงเย็นๆน่าจะสวยครับแต่อันนี้พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะครับ ก็บรรยากาศก็จะเป็นริมทะเลครับก็มีเสียงคลื่นแล้วก็จะเย็นๆหน่อยหนึ่งนะครับแต่วันที่ผมไปไม่ค่อยมีลมครับ ครับอันนี้ก็ราคาอาหารครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดสิบ ถึงสามร้อยครับถ้าเกิดดีๆหน่อยก็สี่ห้าร้อยครับก็ถือว่าไม่แพง ครับอันนี้ก็เป็นปายาปาปายาบี นะฮะพอสัก ไม่ดึกมากคนก็เริ่มกลับครับ อ่าโชคดีครับมีจุดพลุด้วย ดูเพลินเลย รู้สึกเหมือนมางานพลุพัทยา นะฮะผมไม่แน่ใจว่าเป็นโต๊ะสุดท้ายหรือเปล่าครับนี่ คนกลับกันหมดแล้ว อืมอันนี้ที่จอดรถด้านนอกครับ ครับก็ถ้าเกิดใครสนใจที่จะรับชมคลิปของผมก็ตามดูต่อได้ที่ช่องผมนะครับก็มีโพสต์ไว้แล้วนะครับ ครับแล้วก็เอ่อถ้าเกิดใคร ชื่นชอบในการที่จะท่องเที่ยวนะครับผมรบกวนช่วยกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ก็ถ้าเกิดมีที่เที่ยวไหนที่น่าสนใจอีกผมก็จะมาทำวิดีโอให้ชมกันอย่างนี้นะครับ อ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ